ขอน้อมรับ องค์ปิยมหาราชา ตักขิมหาราชา มหาราชา มหาวชิรลงกรณ์เจ้า ครับ กราบเรียนพี่น้องเพื่อนร่วมชาติ และกราบเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมพระสงฆ์องค์หนึ่งที่ถูกคดีความนะครับ ถูกคดีความ ถูกใส่ร้าย มันสลดหดหู่หัวใจกว่าที่คิด ผมไม่นึกเลยว่าการเมืองไทยมันจะเลวร้ายยิ่งกว่าสิ่งที่คุณไอซ์รัชนกพูด ท่านรู้ไหมว่าที่ท่านได้ยินคุณไอซ์รัชนกพูดในเวทีการเมืองในรัฐสภานั้นเนี่ย มันยังน้อยไป และสิ่งที่คุณรู้จากคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์พูดถึงการเมืองมันยังน้อยไป และที่คุณได้ยินได้ฟังจากท่านสนธิ ลิ้มทองกุลพูดถึงนักการเมืองมันเลวร้าย มันยังน้อยไป พี่น้องครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ผมขออนุญาตฟ้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย การเมืองไทยมันเลวร้ายกว่าที่คิด วันนี้ผมได้ไปเยี่ยมพระสงฆ์ที่ถูกรังแก ถูกข่มขู่ ถูกจับยัดข้อหา จึงได้รู้ความจริงว่ามันทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของการเมือง มันทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของนายทุนและนักธุรกิจ มันทำทุกอย่างเพื่ออิสรภาพของพวกมันและครอบครัวของมัน ท่านเชื่อไหมว่าพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บวชมาไม่น้อยกว่า 60 พรรษา เป็นเณรอีกเป็น 10 พรรษา รวมแล้วบวชมาตลอดชีวิตอะ จน 70 80 เนี่ย มันยังยัดเยียดข้อหาได้อะ ท่านพี่น้องครับ อย่าเชื่อผมนะครับ ไปสืบเอาเอง เรื่องความจริงมันมีอยู่ ต้นตอความจริงมีอยู่ หลักฐานแจ้งความคดีเก่าๆ ตั้งแต่ปี 63 ถึงปี 67 ก็มีอยู่ หลักฐานการประชุมคณะสงฆ์ก็มีอยู่ แต่คดีความกลับตาลปัตรด้วย เอาความจริงที่พระท่านพูด มาโต้แย้งย้อนแย้ง ไปจับมือร่วมกันกับจำเลย ตีกลับเพราะว่าพระเป็นคนผิด โยนความผิดให้พระว่าพระยักยอกเงินวัด แล้วยังที่เลวร้ายคือยัดเยียดคดีชู้สาว ป่าวประกาศประจานคดีชู้สาวให้พระสงฆ์ ป่าวประกาศคดีพนันออนไลน์ให้พระสงฆ์ ไอ้ห่า พระสงฆ์แจ้งคดียักยอกทรัพย์ข่มขู่ พระสงฆ์แจ้งคดีกรรโชกทรัพย์ ตั้งหลายคดีตั้งแต่ปี 63 67 พวกมึงไม่ทำข่าว พวกมึงไม่เอามาตีแผ่ แต่มึงมาตีกลับเอาคดีพระสงฆ์ถูกกรรโชกทรัพย์ มากลับตาลปัตรมาร่วมมือกับคนที่เป็นจำเลย แล้วมายัดเยียดคดีพระหาว่าพระยักยอกทรัพย์ วันนี้การเมืองไทยเลวร้ายกว่าที่คิด มันจะเอาข่าวพระสงฆ์กลบเกลื่อนความเลวร้ายของนักการเมือง มันจะเอาพระสงฆ์มากลบเกลื่อนความชั่วของพวกมันที่ทำไว้ ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง ถ้าใครไม่เชื่อไปสืบดูได้ครับ ข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ พระสงฆ์ท่านทำดีด้วยใจบริสุทธิ์มานับสิบพรรษา สายตาใสซื่อบริสุทธิ์ ถ้าท่านได้เห็นแววตาของคนที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงจะรู้ว่าท่านไม่สะทกสะท้าน ท่านไม่ยี่หร่า ท่านไม่เดือดร้อน ท่านรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ท่านทำใจ ท่านปล่อยวาง ท่านให้อภัย ท่านครับ พวกเราผ่านโลกมา 60-70 ปีเนี่ยนะ เห็นหมาเนี่ยจะกัดยังรู้ว่าจะกัด เห็นหมากระดิกหางรู้ว่าเชื่องก็รู้ว่าเชื่อง ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รักษาศีลมาตลอดชีวิต ทำความดีมาตลอดชีวิตอะ แววตาท่านใสบริสุทธิ์ หน้าตาท่านไม่มีหม่นหมอง ไม่มีเศร้าหมอง ไม่มีทุกข์เลย แต่คนอัปรีย์จังไรไปยัดเยียดคดีกล่าวหาท่านครับ ฟ้าดินเป็นพยานครับ ผมขอสาปแช่งมัน ใครก็ตามที่ทำร้ายพระพุทธศาสนา ใครก็ตามที่ทำร้ายพระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ ขอให้ฟ้าดินลงโทษมันให้วิบัติชิบหายภายใน 7 วันครับ สวัสดีครับ